สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ หลังจากที่มีการผลักดันเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งตอนนี้ถ้าหากว่าใครก็ตามที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาล ซึ่งตอนนี้ได้รับอยู่เพียงแค่ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทซึ่งจะจ่ายเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ หลายๆคนก็บ่นเข้ามาว่ามันไม่พอใช้ ดังนั้นทางด้านเครือข่ายบำนาญแห่งชาติแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็เลยมีการรวบรวมรายชื่อนะคะ แล้วก็เสนอต่อรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน เพื่อให้เพิ่มเงินผู้สูงอายุให้ได้ถึงเดือนละ สามพัน บาท โดยล่าสุดก็มีการรวบรวมรายชื่อพี่น้องประชาชน แล้วก็ยื่นเสนอต่อทางรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อหวังที่จะให้มีการนำร่างกฎหมายบำนาญแห่งชาติ สามพัน บาท เพื่อที่จะได้มีการตรวจสอบแล้วก็อภิปรายออกเป็นกฎหมายที่จะสามารถให้กับผู้สูงอายุได้เดือนละ สามพัน บาท ซึ่งเป็นการช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุ โดยเปลี่ยนจากเบี้ยยังชีพ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท เป็นบำนาญทั่วหน้ากันทุกคนนะคะ แต่ทีนี้ก็มีหลายๆฝ่ายที่บอกว่า สามพัน บาทอาจจะเป็นไปได้ยาก เนื่องจากว่างบประมาณบางครั้งมันก็ไม่เพียงพอนะคะ แต่ล่าสุดก็ได้มีการเสนอเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทุกคนเป็นคนละ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถทำได้ทันที เพราะว่าดูจากงบประมาณแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอเลย สามารถทำได้เลย เพราะงบประมาณเพียงพออยู่แล้ว ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นำข่าวสารมาจากนายนิติรัตน์ทรัพย์สมบูรณ์ เครือข่ายรัฐสวัสดิการเพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรม หรือที่เราเรียกกันว่า วีแฟร์ นั่นเองนะคะ ได้มีการเรียกร้องไปยังรัฐบาลเพื่อไทยว่าควรที่จะเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้แล้ว เพราะว่ามันสามารถทำได้ทันที เนื่องจากตอนนี้งบประมาณก็มีเพียงพออยู่แล้วนะคะโดยทางนายนิติรัตน์ทรัพย์สมบูรณ์ก็ได้มีการแจ้งว่าสำหรับการยื่นข้อเสนอตรงนี้เนี่ยสสหลายๆพรรคการเมืองในคณะกรรมการนะคะ ก็มีส่วนหนึ่งที่ร่างฉบับเดิมที่เป็นร่างของพรรคก้าวไกล ในนั้นเนี่ยมีส่วนเฉพาะของสสกับร่างของประชาชน โดยในส่วนนี้จะเป็นร่างของคณะกรรมาธิการมีสสเข้าชื่อแล้วก็มีรายงานที่จัดทำเพื่อที่จะผ่านสภาในสภาชุดที่แล้วก็มีอยู่แล้วนะคะ รวมถึงชุดนี้ก็ยังจะทำเพิ่มขึ้นไปอีก โดยนายนิติรัตน์ก็มีการพูดถึงหลักการทางกฎหมายสั้นๆ นั่นก็คือสำหรับตัวร่างพรบผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติฉบับประชาชนที่มีหลักการสำคัญ สาม ด้านนะคะ หนึ่งเลยก็คือหลักประกันรายได้ของผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปทั่วหน้าตรงนี้นะคะ สอง ต้องการที่จะเห็นการพัฒนาเบี้ยยังชีพระบบสงเคราะห์เป็นระบบแบบประกันทั่วหน้า สิทธิ์เสมอกันทั่วกันทุกคนนั่นเองนะคะ และ สาม อัตราของบำนาญประชาชน โดยตอนนี้เนี่ยเราใช้ตัวเลขที่อัตราไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจน ซึ่งเส้นความยากจนในปัจจุบันตอนนี้ก็คืออยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะคะ ใครที่ต่ำกว่านี้ก็จะถือว่าเป็นคนจน เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ก็จะมุ่งเน้นที่จะทำให้ผู้สูงอายุทุกคนในประเทศไทย ฟื้นจากความยากจนทันที เนื่องจากเราได้มีการตระหนักถึงสังคมปัจจุบันซึ่งเป็นสังคมสูงวัย และนี่ก็จะเป็นกฎหมายที่จะทำให้รายได้ของผู้สูงอายุทุกคนในประเทศไทยได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งการพัฒนาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปสู่บำนาญจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยไม่ช้าก็เร็วประเทศไทยจะต้องมีการเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นทางเครือข่าย วีแฟร์ ที่เขาทำงานกับคนรุ่นใหม่ ซึ่งหลายๆคนก็ค่อนข้างชัดเจนว่าจะมีการสนับสนุนในเรื่องนี้ เพราะว่าเนื่องจากบางคนเนี่ยมีพ่อแม่สองคนตัวเองทำงาน ก็ต้องมีการทำ โอ ที ก็ทำให้ไม่ค่อยได้อยู่ดูแลพ่อแม่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เขาได้รับเงินเบี้ยยังชีพถ้วนหน้าตรงนี้นะคะ เป็นคนละ สามพัน ก็จะทำให้ผู้สูงอายุมีรายได้ถึงเดือนละ หกพัน บาท ลูกก็อาจจะไม่ต้องทำ โอ ที ก็จะทำให้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งทาง วีแฟร์ เขาก็เน้นย้ำถึงเรื่องเบี้ยยังชีพขั้นต่ำที่ตอนนี้ได้กันอยู่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทมันไม่เพียงพอจริงๆนะคะ หรือว่าใครพอใช้ยังไงลองคอมเมนต์กันมาดูว่าสำหรับคนที่ได้เดือนละ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ใช้จ่ายกันเพียงพอหรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าปรับเป็น หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก่อน ซึ่งตรงนี้เมื่อเขาดูแล้วเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ทันทีนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลจะมีเจตจำนงทางการเมืองอย่างไร ซึ่งสำหรับงบประมาณที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นกลุ่มผู้สูงอายุในเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทจริงๆแล้วก็สามารถทำได้ทันทีเนื่องจากว่างบประมาณมีอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เขาก็เลยฝากความหวังไว้กับทางท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ซึ่งจะมีการทบทวนนโยบายของพรรคนะคะว่า จะมอบตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ไหม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยมีการส่งเสียงเรียกร้องไปยังรัฐบาลแล้วว่าเงิน หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพื่อมอบให้กับผู้สูงอายุเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี มันสามารถทำได้นะ เพราะงบประมาณมีเพียงพอแล้ว ตอนนี้เราก็คงต้องฝากความหวังไว้กับทางท่านรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินและพรรคเพื่อไทยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของบำนาญทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพัน พันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สามพัน บาท โดยตอนนี้ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็ติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะมาแจ้งความคืบหน้าให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านเพื่อที่จะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวทางเราจะรีบติดตามนำมาแจ้งนะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าคอมเมนต์อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็เขียนพิมพ์ไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ